อ่าตอนนี้เราก็ทยอยไปเรื่อยๆนะครับ อ่าน้ำข้างในเชี่ยวมากนะโยม
เออไอ้นั้นมาม่าหมด
น้ำ
วอดิวอดิวอ
น้ำหมดเดี๋ยวเอาไข่แทน
มีมาม่าครับที่รถ
มาดูที่แจ๊คใครมั่งเนี่ย เดี๋ยวยาได้แล้วเหลือพิกุล
อ่าตอนนี้เรา
ไข่แทนไข่แทนเอาไข่
นี่เราก็
ไม่มีไม่
ทยอย ไม่มีไม่มีหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ อ่าตอนนี้เราเราเองก็ รอครับ รอ
ตีแผงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บครับ เดี๋ยว
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ไข่มาห้าแผงครับ
ตอนนี้เราก็ ทยอยแจกกันไปเรื่อยๆเพราะเมื่อเช้านี้ก็ได้ลุยน้ำกันนะครับได้ลุยน้ำกัน ก็ได้ญาติโยมพายเรือให้แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับได้นำพายเรือนะครับ ลุยยันที่เลยครับ ถึงชายแม่น้ำเลยถึงบ้านนะครับ ถึงบ้าน <coughs> ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้เราก็ต้องทยอยนะครับกำกำทยอย
ขอข้าว
เครื่องครัวชุดเดียว
ไม่เป็นไรพี่ไม่ครบก็ไม่เป็นไรขาด
ห้องห้องมีแต่เป็นค่าเป็นบางตัว
ใช่ไม่เป็นไรแล้วครับได้แค่ไหนก็แค่นั้น
เอา
พอผมกินไข่ลูกได้ไหม
เอาเลยครับโยมเอาเลย ทานข้าวเลยไหมผู้ใหญ่ทานข้าวเลยไหม
อันนี้มันสาม
ตอนนี้เราก็
ไข่มาแล้วค่ะ
จ้าหลบเลยจ้าหลบไข่เลยจ้า
ไข่จ้าไข่
ไข่ใหม่ๆจ้า
ไข่ไข่
ไข่ หาไม่ได้แล้วนะจ้า
ไข่เน่าใช่ไหมไม่มีพี่
ไข่ไม่มีแล้วนะจ้า
น้ำไม่มีแล้วไม่ท่วมแล้ว
ไม่มีแล้วนะจ้า
ไม่ท่วมแล้ว
ไม่ท่วมแล้ว
แล้วแล้วบ้านเขาอยู่กันกี่คนแล้วแกงแจกยังไง
เดี๋ยวก่อนดิตั้งไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ก่อนนี่ไว้ก่อน
เอาแล้วไข่วางข้างบนสิจ้า มันจะได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ไข่ไม่เป็นระเบียบ
ไข่ไม่เป็นระเบียบ
ไข่เยี่ยเคียราดเลย
วางเป็นชุดๆวางเป็นชุดๆวางเป็นชุด
ปักหมดยัง
ขอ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 คนเอาใจเอาวางล่างดีกว่า
น้อยอยู่เวียนเป็นคุณ
จ้า เดี๋ยวไข่เดี๋ยวไข่แตกนะจ๊ะ
ๆเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวล้นเดี๋ยวล้น
อ่า
อันนั้นแหละวางดีกว่า
ไอ้ นี่ข้าว
ใช่ใช่เดี๋ยวโดนทับไข่
ข้าวเราใช่ไหม
เดี๋ยวไข่แตกนะจ๊ะ
ข้าวที่มีกับก็มีนะอ๋อนี่กับเขามีเขามี
นี่ไง นี่นี่
ขาดอันนี้
ขาดฟักหอม
มามามาของป้าเตียงเอามาที่ชุดหนึ่งครับ
เดี๋ยววักของตั้งแล้ว
อ่ามาอ่ามายกมายกมาโยมชุดหนึ่งเร็ว
เอ่อไอ้กับข้าว
ยกมา
อันนี้อันนี้ครบแล้วใช่ไหม
ข้าว
ขอบคุณมากครับกับข้าวเดี๋ยว
กับข้าว
อ่า
ก่อน
กับข้าว
ครับยกมาอยู่กี่คนโยม
สองคนครับ
สองคนข้าวสองกล่อง
อันนู้นนู้น
ชุดหนึ่ง
พี่
ข้าวสองกล่องหนึ่งชุด
ใช่ ยกไปเลย
แล้วก็กับข้าวหนึ่ง
ไข่สองใบแล้ว
เอาฟัก
นู้นให้ให้แล้วสองวัน
โอเค
ลูกเดียว
ชุดนี้ยังไม่ได้ไปหมดเลย
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ฮะ ไปไหน
ให้ครบให้ครบ
แล้วข้าวข้าวมาแล้ว
คราวนี้
โน่นโน่นมีโน่นโน่น
เอาเอาข้าวเอาข้าวสารมานี่
ข้าวสารนี่ข้าวสารนี่
อันนี้ไงอันอันนี้ได้
อย่าเพิ่งมั่วอย่าเพิ่งมั่วเออ ข้าวสารโอเค
ขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีมีสุขครับ
ครบไหม
อ้าวอันนี้ครบ
อ่าอันนี้เท่ากับขาดหนึ่งชุด
ตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลือ
เหลือเหลือสี่ขาด
สี่
เหลือสี่บ้านใช่ไหม
สี่หลังป่ะ
สี่หลัง
เดี๋ยวผมให้ผู้ช่วยแจกให้เลย
นี่สี่เหลือแค่สี่หลังถูกต้องไหมครับ
ครับผม
สี่ชุดไปเลยครับ
ไปเลยหนึ่ง
อ่าสี่ชุดเลย
ข้าวข้าวไปแล้วใช่ไหม
ครบพอดี โอเค
อ๋อได้แล้วนี่ข้าว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่าไปครับ
ไปแล้ว
อ่า
เล่นทั้งผู้ใหญ่แย่เลย
ไปยกไปครับ
ใครขึ้นเรือผู้ใหญ่อ่ะ
ใครขึ้นเรือผู้ใหญ่เดี๋ยว
สองเพราะว่า สองสองสองหมู่บ้านสองหมู่บ้านที่เจอผู้ใหญ่ลุย
ไปไม่ไหว
อ่าที่อำเภอโคกสำโรง ลพบุรีผมไปมานั่งผู้ใหญ่บ้านโอ้โหพาลุยน้ำน่าดูเลยไอ้กับหมู่นี้โอ้โหผมชอบมากเลยครับ
นี่อันนี้ผู้ใหญ่พาพาย
พ่อมาผมก็ต้องผ่าน
ลุยไม่ได้ผู้ใหญ่บอกลุยไม่ไหว
คือคือหลวงพ่อมาโอ้ถ้าหลวงพ่อไม่มาผมก็ไม่พา
ครับผมครับผมจำเริญพรครับครับจำเริญพรครับฝากแจกด้วยเนาะ
แต่บ้านนี้ดีอ่ะบ้านน้ำไร
แต่มันได้ผ่านหน้าบ้านเราเนาะ
โชคดีนะโยมนะ
บ้านผม
ครับผมครับผม
อยากท่วมมา
อ่านี่ครับตอนนี้เราก็ได้ อ่าครับสิบหกหลังนะครับตรงนี้ เราก็ได้แจกนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้สิบหกหลังนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ จะ ไป ครับ ตรงไหนต่อ หมดยังตรงนี้หมดแล้วเนาะ
มันมันอยู่ข้างในมันเข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรโยมแต่ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับ พอดีผมผ่านมาเห็นอยู่ห้าหกหลังตรงนู้นตรงชายน้ำท่วมอยู่พอดีเลย
อ่า
พอดีช่วงกลับก็เดี๋ยวจะแวะให้เขาเหมือนกัน
อ่า
ช่วยเขาหน่อยครับตอนนี้
อืม
อ่ามาถ่ายรูปกับผู้ใหญ่หมดแล้วหมดเสร็จภารกิจของเราแล้ว
อ่ะวอวอ
มาวอมาถ่ายรูปกับผู้ใหญ่บ้านเร็วๆ มานี่เลย
เรียกมาเลยถ่ายรูปหน่อย
ทั้งหมดจ้า
เรียกมา ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ต้องชุดหนึ่งนะยังไม่ได้ผู้ใหญ่นะ
ครับครับครับ
ครับ
อ่าต้องให้ผู้ใหญ่ชุดหนึ่งนะ
ผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ทางมาถ่ายกับลูกหลวงพ่อหน่อย
มา อ่าตอนนี้เราก็ จะถ่ายรูปเดี๋ยวเดี๋ยวก็แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ผู้ใหญ่ขวดน้ำน้ำเย็นน้ำเย็น
อ๋อ
น้ำเย็น
อ๋อ
เออนี่นี่นี่
ผู้ใหญ่ใส่อีกก่อน
มีกาแฟค่ะมีกาแฟไหม
โอ้ไอ้การยังไม่ได้ยิน
ตอนนี้เราก็อ่า ถ่ายรูปกันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยวให้ให้ต้อง
ฮะ
ที่ว่าอยู่ข้างในนู้นนะคะใต้เรือมาเอาชุดหนึ่ง
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
บอยเขารอแล้วครับ
ครับแป๊บหนึ่งครับ
เอาเร็ว
มาครับ
ไอ้ที่มีน้ำไม่ถ่ายมาถ่ายแห้ง
อ้าว
ไหน
แค่กินเลยนะ
ตรงนี้แห้งดิ
โอ้ไปไหม
ฮะ
โอ้โหเมื่อเช้าก็ลุยมา
ไงอ่างนี้
ตรงนู้นนะ
โอ้โหเมื่อเช้าก็ลุยเต็มที่แล้ว
อ่าไปพายเรือ
อ่า
ข้างหลังให้ที่เรา
ตรงนู้นไปไปพาย
เอาเร็ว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 
วนเนี่ย พระพายเข้าป่าเลย
ละ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอผู้ช่วยแป๊บ
เอามา
อ่า
เอาผู้หญิงนั่งหน้า
แคบๆหน่อยเร็วครับแคบๆเร็วแคบๆหน่อยเร็ว
อ่า
อ้าวเราคู่กันอีกแล้วเรานี่ทำไมต้องไปคู่กันตลอดเนี่ย
เพราะเรานั้นคู่
โล location
ผู้หญิงนางหน้าห้ามตดนะ
มา
พร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวรอกล้องผมหน่อย
อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เต็มความพร้อมไงเขาจะได้
แคบ
อ่า
แคบเข้ามาข้างในหน่อยเร็ว
เอา
อ้าว
พร้อมยัง
เอายัง
พร้อมยัง
สาม
หลวงพี่ถอดหมวกกันดิ
อ้าวอ้าว
สี่ ธรรมะฉโลมใจ
โล่งใจ จิตใจฉลม
จิตใจฉโลมคนธรรมะไม่ทิ้งญาติโยมญาติโยมก็อย่าทิ้งธรรมะเฮ้
ครับตอนนี้เราก็ได้ เสร็จภารกิจจากหมู่นี้นะครับ
อะไรต้องคนไม่ได้ต้องคนนั่นเลย
ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ว่า
พาไปได้
พานำนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านที่บุกบุกมากครับบุกกับอาตมามากนะครับ แล้วก็ขอขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่นะครับขอขอบคุณนะครับครับจำนวนพรนะครับ
มีโอกาสเดี๋ยวจะไปเที่ยว
จะมาร้องเพลงคู่ด้วยนะ
ครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเที่ยว
อะไรนั้นล่องเรือมา
เดี๋ยวก่อนก่อนกฐินผมออกพรรษาไปแล้วประมาณสิ้นเดือนนะครับเดี๋ยวผมต้องมาอีกรอบแต่ว่าบางบานนี่แต่ไม่รู้จะบทตำบลไหน
อ่า ครับผมได้ครับ
ผมจะต้องแจ้งไว้ว่าผมจะมาตำบลไหนครับของอำเภอบางบานนะครับเพราะน้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ผมจะมาอย่างนี้นะโยมแต่อาจจะมาเยอะกว่านี้อีกนิดนึงครับคาราวานนะเนาะ
ไก่อยู่นี่ไหม
ครับ
คาราวาน
ถ้าพี่ถ้าพี่ไก่อยู่พี่พี่ไก่จะซิกแพคเหมือนผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่พายเรือทุกวัน
ดูแขนผู้ใหญ่
อ้าว
ได้กล้ามเลยอะไรเลยทุกวัน
อ่าปานโยมนะโชคดีนะครับครับจำเริญพรครับผมครับผมครับครับครับ
ครับครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคน
อ่า
ไปให้หนูนั่งด้วย
ตอนนี้เราครับภารกิจเรานะครับอ่าไปกันต่อนะครับเพราะว่า ทางผ่านที่เราเห็นน้ำท่วมนะครับเราก็เห็นอยู่นะครับ อ่า
เลยว่าชุดหนึ่งอ่ะให้กับไพ่
ครับ อ่าตอนนี้เราก็ มาครับเราได้ <coughs> ญาติโยมนะครับ ให้ญาติโยมนะครับ ภารกิจของเราก็ได้แจกสิ้นเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวข้างหน้ามี ข้างหน้ามีอีก
ไปได้ยัง ก็ยังไม่ได้
เอาข้าวข้าว น้ำน้ำสองแพ็คก็ได้ น้ำสองแพ็คเอามันมาสองถุง เออมันสองถุง
ไม่ใช่ของผมของป้าแก
เออมันสองถุง <coughs> อ่า
มันซ่องทุ่งฝักซ่องทุ่งเออ
เฮ้ยเอาฟักถุงหนึ่ง อ่าอ่าโอเคฟักถุง
ช่วยยกยังไม่ได้นะ
อ่า
ผู้ใหญ่บ้านกับเด็กช่วยยก
อ่าเดี๋ยวผู้ใหญ่เอาให้ผู้ใหญ่
ครับ
อ่า เอาจัดให้ผู้ใหญ่ชุดหนึ่งดิไข่แผง
จะ
เอาไว้ไหน ของผู้ใหญ่
เฮ้ยเด็กนั้นแล้วอยู่บ้านใคร เฮ้ยใครอยู่บ้านใคร
มันอยู่อยู่ข้างใน
ตรงนี้เหรอ หก เฮ้ยหกครอบครัวเขาอยู่ในนี้เขาได้แล้ว หกครอบครัวได้แล้ว เออ
แต่ผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่
เอาให้ผู้ใหญ่ชุดหนึ่ง ไข่แผงหนึ่ง มัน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 สองถุง
สองถุงเอามันสองถุง
เออ
น้ำห้าแพ็ค
อ่าลงเลย ลงอีก
ได้ของไปยัง โอเคโอเค
เอาเอาข้าวให้ผู้ใหญ่เร็ว
เอาลงเรือลำนี้เลยก็ได้ครับยิ้มไปบ้านแป๊บนึงเนี่ย
ไปยืมเขาได้
ไข่
ได้ได้ผมยิ้มได้หมดครับ
เอา
พี่ไก่ เครื่องครัวมียังพี่ไก่
ตรงตรงนู้นมีอะไร
เครื่องครัวมาแล้วครัวมาแล้ว
เครื่องครัวใช่ไหมโอเค
น้ำเอาน้ำให้ผู้ใหญ่แล้วสามสี่
อ่าเอาเครื่องครัวมาให้โยมผู้ใหญ่ เออนี่ครับนี่ครับอ่า นี่ครับ
พ่อเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว
ครับได้
จะไปเที่ยว
ได้ครับโยมได้ครับได้
ผมดูลูกศิษย์หลวงพ่อเลยนะผมยากได้จังเลยเนี่ย
ไปได้เลยห้ามไปวันพุธ
อ๋อวันพุธไม่สับไปที่บ้านเรา
วันพุธกับวันพระ
ครับ
วันพุธกับวันพระไป
ครบยัง
อ๋อครับ
ถ้านอกนั้นไปก็ได้ไปวันอังคารก็ได้ไปนอนทั้งคืนหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะโชคดีนะโยมนะ ครับผมจำเริญพรครับ
บ้านเราแม่ชอบเลยเนี่ย
อ่าทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ยแม่ศรัทธาเลย
เห็นตรงที่จะท่วมผ่านไหม นั่นน่ะนั่นประมาณหกหกเจ็ดหลังอ่ะนั่นน่ะเหมาะเหมาะพอดีเลย เราไว้ให้เขาเลยก่อนกลับก่อนกลับ เออนั่นแหละอ่านั่นแหละ
เราไม่ได้ยกกลับเลย
ให้ให้โยมผู้ใหญ่
ส่งเขาแล้วก็ไป
ไปเอาไปเอาไปให้แม่ด้วยเลยเดี๋ยวจะไปเซ็นเอกสารนี่
โชคดีนะครับไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วอ่าครับผมครับผมครับผม ครับครับ
ไปแล้วครับ
อ่าตอนนี้เราก็ เสร็จภารกิจนะครับของอ่าทีมงานนักบุญนะครับ เออโยม โยม โยมม้วย เดี๋ยวเรา เห็นตรงที่น้ำท่วมไหมอ่ะ เราว่าจะแวะตรงนั้นอ่ะ เราเรามีของครบใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราจะแวะตรงนั้นครับเดี๋ยวผม
ไม่ไกลใช่ป่ะไม่ต้องคุมก็ได้เนาะ
ไม่ต้องอยู่แค่ตรงนี้เอง ครับอยู่แค่ตรงนี้
แป๊บรอให้เปลี่ยนสภาพก่อน
ไป โอ โอเคครับเพราะตรงนั้นอ่าก็น่าจะลุยนะ อ่าครับ อ่าตอนนี้เราก็ จบภารกิจของเรานะครับเราก็ไปแจกญาติโยมที่เหลือ เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบกว่าวันเดี๋ยวเราเข้าลงมาบางบาลใหม่ อ่า ตอนนี้เราก็ ครับเตรียมตัวนะครับที่จะเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ตัดแล้วเหรอ ตัดแล้วเหรอ อ่า ตอนนี้ พร้อมยัง พร้อมยังครับ
พร้อมกันยังคะ
อ๋อพร้อมแล้วก็ไปครับ
พร้อมแล้วไปค่ะ
เอานี่ห้องน้ำเหรอ โยมนี่ห้องน้ำเหรอ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
พ่อคะมีคนเข้าอยู่
คนเข้าอยู่เหรออ๋อครับ